สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาทำการจุดเตาแก๊สน้ำมันกันนะครับ นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ เราจะมีมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เล็กๆ DC 12 โวลต์นะครับ พร้อมกับอะแดปเตอร์ นี่ฮะ อะแดปเตอร์ นี่ตัวปรับความเร็วของมอเตอร์นะครับ จะแรงขนาดไหนเราอยู่ที่ตัวนี้ครับ ที่เราปรับเบาก็ได้นี่ฮะ อยู่ไฟเบานะครับ เร่งนะครับ เร่ง นะ เป็นการใช้น้ำมันเก่าครับ เป็นน้ำมันพืช น้ำมันเครื่องได้ทั้งนั้นนะครับ หุงต้ม นะ เห็นไหมครับพี่น้อง สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ต้นทุนก็ไม่สูงมาก นี่ของเตานี่คือเตาจรวดครับพี่น้อง นี่คือถังเตาไอ้ถ่าน กะลาถ่านไม้ไผ่นะครับ นี่ มีหลายเตานะครับที่นี่ เดี๋ยวตั้งให้ดูนะครับ ปุ๊บ นี่นะฮะ เบาก่อนนะครับ แรงไปนะฮะ ประหยัดแน่นอนครับพี่น้อง ช่วงนี้ เห็นไหมฮะ ต้มให้เห็นๆเลยนะครับพี่น้อง หุงต้ม หุงหาอาหาร เราจะมาสังเกตว่าหม้อมันดำไหมครับ จะเร่งให้ดูนะครับ มอเตอร์ตัวเล็กๆนะครับ กินไฟชั่วโมงหนึ่ง 10 กว่าสตางค์นะครับ นะ นี่คือรูเติมน้ำมันครับเนี่ย เวลานั้นเราเอาน้ำมันเติมตรงนี้นะครับ เพื่อให้น้ำมันหยดไปใส่เตานะครับ แล้วก็จะไม่มีคนย้อนไปกลับนะ หรือจะเทน้ำมันโดยตรงอย่างนี้ก็ได้นะครับ ใส่ไปเลยครับ ต้มได้สบายๆครับ นึ่งหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ ต้มข้าวโพดขายครับ สบายๆเลยนะครับพี่น้อง นี่ฮะ ไอความร้อนก็ไม่หนีไปไหนครับ ทำด้วยกันได้ง่ายนะครับ ท่านผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ เบอร์โทร 086-148-9418 ครับ สวัสดีครับ